สวัสดีนะคะทุกคนวันนี้ชวนมาเข้าครัวเฮ้ยไม่ได้ยินเสียงสิเดี๋ยวแป๊บนึงนะ ชวนมาเข้าครัวนะคะทำน้ำพริกเทมเป้ สายพืชนะทุกคนสายพืช ใครสายพืชอยู่ก็ฟังหรือใครไม่สายพืชก็ฟังได้หมดหลักการอาหาร ไม่แตกต่างกันเยอะนะทุกคนอยู่ที่เราจะอาศัย แหล่งอาหารจากแหล่งไหนนะ อยู่ที่สภาวะร่างกายและเป้าหมายของเราเลยนะคะ เดี๋ยวแชร์นิดนึงนะ วันนี้นะคะเดี๋ยวจะชวนทุกคน
อยู่ที่สภาวะร่างกาย
เมื่อคืนนี้ไปเมื่อวานนี้ไปทำอะไรมาล้าแขนใส่ใจไปยกเวทอันนี้ทำน้ำหนักไม่ใช่ทำน้ำหนักทำน้ำพริก ทำน้ำพริกเสร็จเรียบร้อยแล้วทุกคนใส่โชว์น้ำพริกนิดนึง นี่น้ำพริกเทมเป้แต่เดี๋ยววิธีการทำเดี๋ยวจะตัดต่อเป็นคลิปสั้นๆคลิปรีวนะ ไอ้ส่วนผสมมาทุกคนเห็นสีแดงไหมมะเขือเทศนะแล้วก็เทมเป้นะเดี๋ยวเอาเทมเป้มาให้ดูแป๊บนึงเดี๋ยวแป๊บนึงนะทุกคนเดี๋ยวเดินไปหยิบเทมเป้ก่อน ซึ่งเทมเป้เนี่ย เทมเป้เนี่ยแช่ตู้เย็นไว้เพราะว่าจะต้องใช้ บ่อยๆชึบ นี่ เทมเป้มันก็จะหน้าตาเป็นแบบเนี้ยอันนี้เขาแข็งเวลานี้จะใช้นี้ก็ต้องเอามาละลายก่อนแข็งโป๊กเลยแช่แข็งไว้กลัวเสียนะ นี่แล้วก็เอามาตำเป็นน้ำพริกหน้าตาก็จะได้แบบนี้นะคะ นี่อันเนี้ยน้ำพริกทุกคนนี่น้ำพริกเทมเป้แต่ไม่ได้ใช้เทมเป้เยอะแยะนะใช้ปริมาณพอเหมาะเนาะเพราะบางคนเนี่ยจะกินเทมเป้ลำบาก ด้วยกลิ่นเหมือนถั่วเน่าอ่ะทุกคนกลิ่นจะแนวถั่วเน่า ซึ่งเทคนิคน้ำพริกอ่ะถ้าเราเข้าใจน้ำพริกนะน้ำพริกอ่ะคือเครื่องเทศ หัวหอมหัวกระเทียม หอมแดงหอมใหญ่บางคนไม่ใส่พริกก็ไม่เป็นไร ขิงข่าตะไคร้ในปริมาณที่เหมาะสมแต่ทีเนี้ยวิธีของเนคือเน หลักๆนี่ใช้หอมใหญ่เพราะว่าหอมใหญ่มันจะหวานนะเราไม่ได้ใส่น้ำตาลเนี้ยแล้วก็หอมแดงแล้วก็กระเทียมแค่สมมุติเราเอาหอมแดงกระเทียม พวกเนี้ย มาทำให้มัน ไหม้มันไม่ใช่ไหม้สิเอาไปอบเนาะแล้วมันก็หอมแล้วอะทุกคนแล้วก็ใส่มะเขือเทศไปด้วยแล้วก็เอาไปทำ ส่วนวิธีทำเดี๋ยวจะทำตัดต่อเป็นคลิปรีวให้นะแต่วันนี้จะพูดถึงเรื่องอาหาร เป็นกรดเป็นด่างแล้วก็กรดด่างในร่างกายด้วย ซึ่งเราจำเป็นจะต้องกินอาหารให้มันหลากหลายนะไอ้คำว่ากรดด่างร่างกายกับกรดด่างของเลือดเนี่ยมันจะต่างกัน กรดด่างของร่างกายของอาหารที่เรากินเนี่ยสมมุติเรากินอาหารที่มีฤทธิ์เป็นด่าง เยอะๆเยอะๆนี่ไม่ได้แบบว่าเยอะจนแบบเกิดปัญหานะร่างกายจะต้อง balance นะเนาะ แต่ว่าการเป็นด่างที่ดีสภาวะแวดล้อมที่ดีอ่ะคือเลือดมันจะต้องมีความเป็นด่างที่ 7.3 ทุกคนแต่ทีนี้อาหารการกินเนาะ เราจะรู้ได้ไงว่าร่างกายเราเนี่ยมีสภาวะที่ไม่เป็นกรดสูง มันมีวิธีวัดสมมติว่าตื่นเช้ามาใช้กระดาษลิสมัสแตะเข้าไปปั๊บแล้วก็ดูเราก็จะรู้ว่า ถ้าอันเนี้ยตื่นปั๊บมายังไม่ต้องล้างหน้าแปรงฟันนะ เราก็วัดเลยเราก็จะรู้เนาะพอวัดเลยปุ๊บถ้ามันต่ำกว่า6อะค่ะมันมีความเป็นกรดสูงๆซึ่งคนที่เป็นมะเร็งเป็นโรคเงี้ยส่วนใหญ่จะ 3-4 กันอะไรเงี้ยเนาะ ส่วน6เนี่ยยังเป็นถือว่าเป็นปกติแต่ถ้าต่ำจาก6ลงมาค่ะ มันก็จะเกิดโรคได้ซึ่งเราใช้กระดาษลิสมัสวัดได้กับอีกแบบนึงวัดจากปัสสาวะได้ นะคะทีนี้อาหารการกินอ่ะมันมีผลต่อเลือดของเราเพราะว่าถ้าเรากินอาหารเป็นกรดสูงๆร่างกายมันต้องสะเทินอ่ะนึกถึงคำว่าสะเทินนะใช้คำภาษานี้แหละ ก็คือพยายามปรับสมดุลให้มันมีความเป็นด่าง ที่ 7.4 ในน้ำเลือดของเรานะ ทีนี้การสะเทินตัวนี้มันจะต้องสูญเสียพลังงานเยอะค่ะไม่ว่าจะเป็น กล้ามเนื้อเราเนาะมันก็ต้องสลายออกมาเพื่อที่จะมา balance เลือดบางคนกล้ามเนื้อไม่มีสลายกระดูกออกมาเวลาเรากินอาหารกรดบ่อยๆกรดบ่อยๆอาหารกรดเนี่ย ไม่ได้ว่ากินไม่ได้นะกินให้ balance นะพอกินบ่อยๆมันก็จะเกิดสภาวะที่เซลล์อักเสบด้วยเพราะเลือดมันมีความเป็นกรดมันก็สิ้นเปลือง สมดุลร่างกายจะต้องเรียกสารอาหารหยิบยืมสารอาหารจากเซลล์อื่นไม่มีก็เอากระดูกมาแล้วพอผู้สูงอายุอายุเยอะกินอาหารที่มีความเป็นกรดเยอะๆสังเกตนะพออายุเยอะกระดูกจะบางเร็วจะกระดูกจะพังเร็วเนาะแต่ถ้าเรากินอาหารที่มีความเป็นด่าง มันก็จะช่วยรักษากระดูกรักษาเซลล์รักษาเส้นผมเล็บทุกอย่างอะทุกคน ถ้าเรากินอาหารที่มีความเป็นด่างได้นะอันเนี้ย จะดีต่อสุขภาพมากฟันเฟินเราก็จะไม่ไปเร็วด้วย โอ้บ้านนี้มียุงด้วย ทีนี้ก่อนที่เนจะคุยเกี่ยวกับเรื่องของ สิ่งที่เราควรกินตอนเช้านะ ตอนเช้าตื่นมานะทุกคน ถ้าเรากินสิ่งนี้ได้นะ คือถ้ากินไม่ได้คือเอาตามเหตุตามปัจจัยนะแต่เนี้ยกินสิ่งนี้เนี่ยกินเบต้ากลูแคนทุกเช้า5แคปซูลนะ อันนี้คือที่เนต้องตื่นเช้ามากินเลยปั๊บ ไม่เคยขาดนะส่วนอันนี้น้ำมันเราต้องกินน้ำมันนะทุกคน ตอนนี้ใครยังไม่กินน้ำมันเนี่ยรีบกินน้ำมันได้แล้ว <laughs> เพราะอะไรทุกคนรู้ไหมน้ำมันเนี่ยเป็นพลังงานที่เป็นกลางที่สุดสำหรับร่างกายประหยัด พลังงานมากที่สุดเนาะในร่างกายมันจะมีพลังงานอยู่3โหมด ไขมันคาร์โบไฮเดรตแล้วก็ โปรตีน คาร์โบไฮเดรตเนี่ยมันใช้ชื่อแทนว่าน้ำกลูโคสเพราะว่าย่อยแล้วมันจะเป็นน้ำตาลย่อยแล้วมันจะเป็นกลูโคสเนาะ ส่วนคาร์โบไฮเดรตเนี่ยร่างกายไม่เก็บเอาไว้มันก็จะเอาไปซ่อมแซมร่างกายเพราะฉะนั้นถ้าเราสามารถกิน ไขมันได้นะไขมันเนี่ยอันนี้เป็นไขมันที่สกัดเย็นทุกคนเห็นปะอันนี้คือสกัดเย็นน้ำมันมะพร้าวเนี่ยมีหลายเกรดนะ เกรดที่ทำอาหารก็อีกแบบนึงเนาะเกรดที่กินเพื่อที่จะ ฟื้นฟูร่างกายก็อีกแบบนึงเหมือนน้ำมันมะกอกอะค่ะเขาจะมีหลายเกรดเกรดทำอาหารก็อีกเกรดนึง เกรดที่จะเอามาฟื้นฟูเซลล์ก็อีกเกรดมันดูต้องดูเกรดของเขาอะเนาะ อย่างที่เนยเคยบอกน้ำมันมันมีหลายเกรดมากไปจนกระทั่งถึงน้ำมันในระดับที่ว่า MNN อะไรพวกนี้เดี๋ยวนี้เขามีแล้วนะแล้วแพทย์เขายอมรับแล้วแต่ว่าเพียงแต่ว่ามันยังมีการ อะไรกันอยู่เนาะแต่วงการ anti aging เนี่ยเราต้องรู้นะว่าอ๋อมันมีน้ำมันที่ช่วย ซ่อมเซลล์ย้อนกลไกของเซลล์ทำให้มีผลในการที่เราจะ ย้อนวัยอ่ะมันมีแบบนั้นแต่ทีเนี้ยถ้าเรายังไม่ไปถึงขั้นกินตรงนั้นเราก็รู้ก่อนว่าทำไมเราจะต้องกินไขมัน ก่อนอื่นจะไปกินไขมันเราต้องรู้อาหารกรดด่างก่อนทุกคนคำว่ากรดคำว่าด่างเนี่ย สมมุติว่าบางคนเนี่ยกลัวการกินอาหารบางอย่างเนาะแต่จะบอกแบบนี้เมื่อไหร่ก็ตามที่ร่างกายเรา balance ร่างกายมันจะสะเทินนะคะเข้าใจคำว่าสะเทินร่างกายจะปรับสมดุลเองแล้วทุกคนรู้ไหมว่าสิ่งที่สะเทินคืออะไร ตัวช่วยในการสะเทินในการปรับสมดุลคือน้ำ ในร่างกายเนี่ยมีน้ำเยอะมากเลยนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้สิ่งที่ทุกคนต้องโฟกัสคือดื่มน้ำให้มันเยอะๆเนาะ ดื่มน้ำเพราะว่าน้ำมันคือส่วนใหญ่สำหรับร่างกายของเราเลยร่างกายเรามันจะมีธาตุถ้าเราเป็นคนศึกษาธรรมะนะ ดินน้ำไฟลมดินเนี่ยคือพวกอาหารที่เคี้ยวๆอ่ะที่จับต้องได้แต่ว่าน้ำมันก็เป็นแบบ น้ำจะอธิบายน้ำว่าอะไร เป็นน้ำน้ำนั่นแหละ เราก็ควรดื่มน้ำให้เยอะๆนะคะทุกคนตอนนี้ยิ่งอายุเยอะนะเราจะต้องเรียนรู้ว่าเอ๊ะเราจะอยู่รอดบนโลกใบนี้ เราจะต้องทำอะไรบ้างนะ อย่างนี้ตอนเมื่อก่อนนี้เป็นคนที่ไม่ดื่มน้ำไม่สนใจไม่ใส่ใจอะไรทั้งนั้นแหละตอนหลังมาอ๋อเราต้องดื่มน้ำเพราะน้ำมันจะช่วยสะเทินสมมุติเรากินอาหารมีความเป็นกรดเยอะแต่ถ้าเราดื่มน้ำพอน้ำจะช่วยสะเทินให้เรานะคะแล้วถ้าน้ำที่ดีอ่ะก็ควรจะเป็นน้ำที่มีความเป็นด่างเนาะมีหลายๆคนยังเข้าใจผิดถามเนะเกี่ยวกับเรื่องการทำน้ำ RO น้ำ RO มันคือการ เขาเรียกว่า คำว่า reverse ก็คือเอาน้ำที่มันมีแร่ธาตุมีความเค็มอยู่ เอากลับไปให้มันไม่เหลือเหมือนแปรรูปอะน้ำแปรรูปมันก็จะไม่เหลือแร่ธาตุแต่น้ำที่ดีมันจะต้องมีความเป็นด่างมันต้องมีแร่ธาตุอย่างเช่นน้ำแร่อย่างเงี้ยเนาะแต่ถ้าเราไม่มีน้ำแร่ เราก็กินน้ำธรรมดาแต่ว่าไม่ใช่น้ำ RO เนาะหรือถ้าเราไม่มีน้ำ เราอยากได้น้ำด่างเนี้ยเราใช้วิธีปั่นน้ำผักก็เป็นน้ำด่างทุกคนหรือเราใช้วิธีใส่เกลือดำเข้าไปก็เป็นน้ำด่างเราใช้วิธีเขาเรียกว่าการ defuse เนาะ defuse คือแบบสมมุติว่าเราใช้ดอกอัญชันเนี้ย แล้วก็เอาไปใส่ในขวด8ดอกเนาะแล้วก็ defuse คือเอาน้ำแล้วก็ดอกอัญชันแล้วก็เขย่าเขย่าแล้วรอให้ ดอกอัญชันมันสีมันออกมากับอีกแบบนึงที่เขาฮิตทำกันก็คือว่าเอาน้ำอุ่นแต่ไม่ อุณหภูมิไม่เกิน40หั่นแตงกวาใส่เข้าไปสักลูกสองลูกมันอยู่ที่เราทำแค่ไหนอะค่ะสมมุติว่าเราทำน้ำแค่นี้เนาะ แล้วเราหั่นแตงกวาใส่ไปสัก2ลูกก็ได้หั่นมะนาวเฉือนฝานเป็นเนี้ยแต่น้ำอุณหภูมิประมาณ40ไม่เกิน40องศาเนาะแล้วก็ทิ้งไว้สักพักน้ำนั้นก็จะเป็นน้ำที่เป็นด่างแล้วก็เราก็กินได้ลักษณะแบบนี้ทุกคนอันนี้คือเราทุกคนอะสามารถจะช่วยเหลือตัวเองได้นะคะที่เนพูดกับอีกแบบนึงเรากินน้ำผักแล้วกับอีกแบบนึงเราวุ่นวายกับการกินผักมีหลายคนมักจะถามว่าเวลาเราจะดูแลสุขภาพหายโรคเนี่ย เราจะต้องกินคือมันคือการย้ายการกินนะคะวันนี้ถ้าเรายังไม่รู้ว่าเราต้องย้ายการกินแล้วมันเหมือนการ อพยพสิ่งใหม่เข้าไปในกระเพาะลำไส้เราอะเนาะ เราก็จะป่วยไม่เลิกวันนี้ถ้าใครยังยึดหลักการเดิมอยู่ว่าตื่นเช้ามาต้องกินข้าวเยอะๆกินข้าว3มื้อ ความรู้ใหม่ๆคือว่ากินยังไงที่จะไม่ป่วยแล้วการดูแลสุขภาพอะ ถ้าสมมุติว่าเราดูแลเป็นเราจะรู้ว่าจริงๆแล้วเราไม่ต้องอดนะแต่ต้องกินให้ถึงให้พอแล้วกินสารอาหารเนาะ ไม่ต้องไปอดนะคะอย่างน้ำผักเนี่ยจริงๆแล้วอยากกิน3เวลา4เวลา5เวลาก็กินได้เลย แต่หัวใจของมันก็คือว่าเวลาเรากินเราต้องรู้ว่าเราได้รับ แร่ธาตุวิตามินสารอาหารและโปรตีนและไขมันดีหรือเปล่าในองค์ประกอบของอาหารเนาะพอเรากินเสร็จปุ๊บสิ่งที่เกิดขึ้นกับเราคือเราอ่ะจะสุขภาพดีขึ้นทุกคนอันนี้การชี้วัดนะไปตรวจเลือดเนี่ยมันต้องไม่เป็นอะไรแล้ว แต่ผลตรวจเลือดอย่างที่เนบอกมันก็ยังไม่สามารถจะชี้วัดอะไรได้ต้องดูอาการของร่างกายคือร่างกายเนี่ยเขาจะฉลาดกว่า เครื่องตรวจนะคะเพราะว่าเขาจะส่งสัญญาณบอกเราก่อนเขาจะฉลาด อาการของร่างกายเนี่ยเขาจะบอกว่าสมมุติเรากินเราขาดโปรตีนนะ อาการของร่างกายสำหรับคนขาดโปรตีนก็ผิวแห้งผิวฝืดผิวลอกนี้นะ หรือผมร่วงผมหลุดร่วงขาดโปรตีนอาการรู้สึกเหนื่อยเพลียหาวตอนกลางวันเนี่ยขาดโปรตีน แต่ถ้าร่างกายได้รับโปรตีนเพียงพอซึ่งโปรตีนมันเป็นสารตั้งต้นเนาะ อันดับแรกที่เราต้องโฟกัสกินให้พอ ถ้าวันนี้เรากินโปรตีนพอแล้ว มันก็เป็นสิ่งที่ดีมากสำหรับร่างกาย ส่วนเราจะไปเสริมมากกว่านั้น คำว่ามากกว่านั้นก็คือเขาก็จะมีนอกจากโปรตีนก็มีคาร์โบไฮเดรต แต่จริงๆแล้วเราจะกินคาร์โบไฮเดรต แต่ว่าเราต้องกินคาร์โบไฮเดรตที่มันมีสารอาหาร สมมติเรากินมะเขือเทศเนี้ย ก็อยู่ในกลุ่มคาร์โบไฮเดรตเนาะ เราก็วุ่นวายเอามะเขือเทศมาปั่น เอาผักเผือกมาปั่น แล้วก็กินให้หลากหลาย กิน5สี กินแครอทบ้าง มะเขือเทศบ้าง กิน วุ่นวายกับการกิน เราก็จะได้ วิตามิน แล้วก็แร่ธาตุ แร่ธาตุโดยเฉพาะพวกโพแทสเซียม มันมีประโยชน์มากสำหรับคนเป็นไตและสำหรับทุกคนนะคะ ร่างกายต้องใช้โพแทสเซียมในการกำจัดพิษออกด้วย เพราะฉะนั้นคนที่ไม่ได้กินผักไม่ได้กินพืชอ่ะ มันก็จะมีปัญหากับสุขภาพเหมือนกันเนาะ แต่เดี๋ยวพูดแบบนี้คนสายเนื้อสัตว์เขาก็จะบอกว่าบางคนเขากิน carnivore diet เขาก็ไม่เห็นเป็นอะไร อันนี้นะเนี่ยจะบอกให้ไม่มีใครผิดใครถูกเนาะ แต่ทีนี้นี่กำลังพูดในบริบทของคนที่บกพร่องอ่ะ คนที่บกพร่องแล้วอ่ะ มันก็จะใช้สูตรกินเนื้อสัตว์จัดหนักไม่ได้ เหมือนคนเป็นมะเร็งอย่างเงี้ย คนเป็นไตอย่างเงี้ยนะ ก็ต้องกินตามสภาพร่างกาย ซึ่งอย่างสายที่เขาดูแลด้วยการกินสายเนื้อสัตว์ กิน CD คือกินแต่เนื้อเพียวๆ ไม่กินแป้ง ไม่กินน้ำตาล ไม่กินผัก ไม่กินเผือก เนื้ออย่างเดียว แต่ว่าเวลาเขากินเขากินแบบ กินเป็นเวลา เขาไม่ได้กินแบบว่ากินแล้วเติมน้ำตาลเข้าไปแล้วมันกระตุ้นทำให้อยากกินอีก คือเขากินอาหารเพื่อดำรงอยู่อะเนาะ ไม่ได้กินเพื่อเอาอร่อยอะ <laughs> ประมาณนั้นนะคะ การดูแลอาหารเพื่อที่จะดูแลสุขภาพอะ มันจะต้องมีหลักการว่าเราไม่ได้กินเพื่อเอาอร่อยอะ เพื่อเอาแบบมันนะ แต่กินเพื่อดำรงอยู่ ทำให้กล้ามเนื้อไม่สลาย ทำให้กระดูกของเรายังคงดำรงอยู่ อันนี้มันคือหัวใจสำคัญของการดูแลสุขภาพเลย แต่ถ้าวันนี้เรามีเป้าหมายยังไง เราก็ต้องคิดถึงตัวเองอะทุกคน แต่ถ้าสมมุติบางคนจะมีเป้าหมายว่าฉันไม่กินเนื้อสัตว์ ซึ่งอันนี้มันก็ดี แต่ว่าคนที่ไม่กินเนื้อสัตว์เนี่ยเป็นคนเสียสละมาก ก็จะต้องยิ่งค้นหาว่าแล้วฝั่งพืชเนี่ยมันมีอะไรที่ทดแทนเนื้อสัตว์ได้ ฝั่งพืชมันมีอะไรที่สร้างกล้ามเนื้อได้ ทำให้กล้ามเนื้อไม่สลาย ทำให้กระดูกไม่มีปัญหา เราก็ต้องไปตามหามาเนาะ ซึ่งอย่างตัวนี้เนี่ยจะใช้วิธี กิน ตัวเบต้ากลูแคนก่อนเลยตื่นเช้านะ แล้วก็เนก็กินโปรตีนชง อันนี้ยอมรับว่าเป็นคนที่กินโปรตีนชงเนาะ เป็นคนที่กินคอลลาเจนนะ อันนี้ยอมรับเลยเพราะว่าบางทีเราไม่ได้ไปกินเนื้อสัตว์จัดหนักเหมือนคนอื่นเขา เราก็อาจจะไม่ได้สารอาหารแบบเนื้อสัตว์ที่เขาได้กันเนาะ ซึ่งถ้าสมมติว่าใครไม่ได้ทานเนื้อสัตว์ ทุกคนก็ต้องดูว่าเราไม่ทานเนื้อสัตว์เนี่ย เรามีอาการสุขภาพดีมาก กล้ามเนื้อไม่เหี่ยวไม่ลีบ นะ กระดูกยังคงทำงานดี ซึ่ง กระดูกเนี่ยนะทุกคนมันเป็นสิ่งที่ น่ากังวลตรงที่ว่ามันไม่มีสัญญาณเตือนเนาะมันจะไม่บอกนอกจากไปตรวจจริงๆอะค่ะแล้วเวลาการไปตรวจเนี่ย มันก็ต้องเสียค่าใช้จ่ายนะต้องไปตรวจถึงจะรู้ว่ากระดูกเราบางไปเท่าไหร่ยังไงแล้วอะไรเงี้ยนะคะซึ่งอย่างตัวนี้เนี่ยไม่ได้เน้นว่าจะต้องไปตรวจแต่ว่าเน้นทำเหตุให้มันตรงอะเนาะพิจารณาเหตุทุกวันอะว่าวันนี้ หรือบางคนเนี่ยอาจจะใช้วิธีเช็คกรดด่างที่น้ำลายที่ปัสสาวะก็ได้แต่ถ้าเราไม่ใช้วิธีนั้นเราเช็คอาการของร่างกายก็ได้ว่ามันเหนื่อยไหมมันรู้สึกเพลียไหมซึ่งการนอนหลับเนี่ยถ้าเรานอนหลับดีมันก็มีประโยชน์แต่เนี้ยเนขอสารภาพตรงนั้นถามว่าคือมันจะมีข้อมูลที่บอกว่าการหลับที่ดีเนี่ยสมมติว่าเราอายุ คือการหลับที่ดีมันไม่จำเป็นว่าอายุ เท่าไหร่นะไม่ว่าอายุเท่าไหร่ก็ควรจะหลับให้ดีมีคุณภาพนะแต่ทีนี้การหลับไม่ดีมันเกี่ยวกับร่างกายอะค่ะ ซึ่งเด็กที่นอนไม่หลับก็มี ผู้ใหญ่ที่นอนหลับยาวก็มีเยอะทุกคนมันเกี่ยวกับสภาพร่างกายเมื่อไหร่ก็ตามที่สภาพร่างกายมันสมดุลเนาะการนอนหลับก็จะหลับดีหลับลึกหลับยาวนะคะแต่ทีนี้ถ้าเราหลับไม่ดีหลับไม่ลึกหลับไม่ยาวเราต้องแก้ไง เราก็แก้คือเวลาเราดูแลสุขภาพเนาะอาหารเป็นหนึ่งเรารู้อยู่แล้วถ้าเรากินอาหารดีนะอาหารมันจะเป็นยาส่วนอารมณ์เนี่ยจริงๆมาก่อนอาหารซะอีกอารมณ์ที่ดีสำคัญมากที่สุดเลยทุกคนถามว่าเนะหลับลึกตลอดไหมไม่ได้ตลอดเวลามันก็มีบางวันนะบางวันก็นอนไม่หลับเหมือนกันแต่ว่าก็จะไม่ทำให้อารมณ์เสียเพราะว่ามันจะเป็นเป้าหมายในการดำรงอยู่คือเนะจะอยู่กับ อารมณ์ที่ดีตลอดอารมณ์ที่เป็นบวกอารมณ์ที่เป็นอารมณ์ของการเรียนรู้ที่ไม่ได้บ่นนะถ้าเราบ่นบ่นบ่นมันเกิดอะไรขึ้นบ่นบ่นบ่นมันจะไม่เกิดการแก้ปัญหาแต่ถ้าเราเรียนรู้ว่าเอ๊ะสาเหตุที่นอนไม่หลับเมื่อวานเราไปทำอะไรเราไปกินอะไร เรามีพฤติกรรมอย่างไรแล้วเราจะแก้การนอนไม่หลับด้วยวิธีอย่างไรอย่างของเทคนิคของเนก็คือการสงบใจทำสมาธิ ทำท่ายืดเหยียดแล้วก็อารมณ์เหมือนกับว่าเราเอาเวลาเนี้ยมันทำสมาธิก็ดี เพราะบางครั้งเราก็ไม่ได้ทำสมาธิตลอดเนาะและอีกอย่างหนึ่งเดี๋ยวเป็นเทคนิคนะ คือเนเนี่ยมักจะคิดแบบนี้ทุกคนวันไหนที่เนนอนไม่หลับนะ เนจะคิดแบบเนี้ยวันที่เราป่วยเข้าโรงพยาบาลอ่ะโอ้โหไม่มีโอกาสได้นอนทรมานกว่านี้เยอะเนาะ หรือมันเคยมีเหตุการณ์ที่เนไปที่ค่ายค่ายหนึ่ง แล้วมันร้อนมากมันแบบร้อนแล้วเราก็กินอะไรไม่ได้เนาะเราก็ไม่ได้นอนโอ้โหทรมานมากอะตอนนั้นอะ แต่เราก็มาเทียบกันเนี่ยตอนนั้นกับตอนนี้โคตรสบายกว่าเลยเนจะเป็นคนใช้ชีวิตแบบนี้นะทุกคนเวลาเนเจออะไรที่มันรู้สึกแย่เนจะคิดถึงความแย่กว่าแล้วตรงนี้มันจึงดีมากแล้วเราก็จะขอบคุณมันแล้วเราเอาเวลาเนี้ยมาฝึกสมาธิซะ ซึ่งเรื่องฝึกสมาธิเนี่ยโคตรสำคัญเลยนะถ้าใครวันนี้ยังไม่รู้ว่ามันสำคัญยังไง มีข่าวไทยรัฐที่เขาไทยรัฐน่าจะเป็นไทยรัฐที่ออกทีวีนะ ที่ว่าคุณยายอายุ90อะค่ะ เนี่ยคุณยายคนนี้เนถือว่าเขาเกิดมาแล้วเขาได้กำไรชีวิตอะแล้วเขานั่งสมาธิ แล้วก็จิตออกจากร่างแล้วก็ไปแบบโหแบบเขาเรียกไปแบบสง่างาม <laughs> มีชั้นเชิงเนาะซึ่งเคยมี FC เนี่ยนะเขาเล่าให้ฟังว่าสามีเขาอะถอดจิตแล้วก็ไปอย่างสงบ ซึ่งอันเนี้ยมันเป็นศาสตร์ความรู้ที่คนทั่วไปเนี่ยถ้าเชื่อเขาก็จะรู้สึกว่า โอเคแต่บางคนเขาก็ไม่เชื่อมองเป็นเรื่องวิเศษไปว่าทำไม่ได้ทุกคนหรอกแต่จริงๆแล้วมนุษย์ถ้าฝึกอะมันทำได้ทุกคนทุกคนเนี่ยจะบอกให้มันไม่มีอะไรที่เราทำไม่ได้เพียงแต่เราไม่ได้สนใจไม่ได้โฟกัสไม่ได้วุ่นวายกับเรื่องเหล่านี้นะแต่ถ้าเราสนใจโฟกัสทุกคนน่ะจะทำได้ซึ่งอันนี้มันเป็น สิ่งที่จะทำให้มนุษย์เนี่ย ไม่ต้องมา เจ็บป่วยนะ จะเรียกว่าเป็นวิชา ของการถอดจิตอะทุกคนถอดจิตพอพูดไปทุกคนก็อาจจะบอกว่าอู้ดูมันแลเวอร์ไม่เวอร์ทุกคนมันมีวิชาถอดจิตถ้าใครที่เป็นลูกศิษย์หลวงพ่อวิริยังนะนั่นแหละเขาถอดกายเขาจะเห็นร่างกายตัวเองออกจากร่างเงี้ย ซึ่งเนเนี่ยเป็นคนหลงไหลเรื่องพวกนี้มากเลยนะชอบมากเลยเนาะ มันดีมากเลยนะถ้าเราได้เรียนรู้ในระบบของ มิติอีกมิติหนึ่งของตัวเราที่เป็นมนุษย์ที่มันมีความสามารถเหนือไปกว่าสัตว์ที่มีอยู่ในมิติที่1 2อะไรเงี้ยเนาะพวกสัตว์อ่ะมันจะไม่มีความสามารถในการที่จะพัฒนาจิตซึ่งจิตเนี่ยมันเป็นทั้งจิตทางโลกก็คือเรียนเก่งสร้างเครื่องบินสร้างเทคโนโลยีนวัตกรรม สร้างสารอาหารสร้างเทคโนโลยี ถามว่าดีไหมดีเพราะอย่างสมมติว่านักวิทยาศาสตร์ฉลาดเก่งๆเขาก็เรียนรู้ว่า DNA เนี่ยมันจะซ่อมได้ยังไงมันจะชะลอได้ยังไงมันจะย้อนวัยกลับไปได้ยังไงถ้าไม่มีนักวิทยาศาสตร์พวกนี้นะพวกเราบางคนนะเรามีความบกพร่องมาตั้งแต่ DNA นะซึ่งการเกิดนะทุกคน เราเกิดเนี่ยเรามีข้อมูลเก่ามาเนาะบางคนป่วยมาตั้งแต่ชาติที่แล้วแล้วถ้าไม่ได้เจอข้อมูลที่ดีซึ่งบางครั้งเวลาเนทานสารสกัดที่ดีนะเนเนี่ยรู้สึกขอบคุณนักวิทยาศาสตร์มากเลยนะที่เขาวิจัยค้นพบ แล้วสามารถทำให้เรามีทางรอดทางเลือกอย่างตัวเนเองเนี่ยเป็นคนที่มีปัญหาเรื่องเลือดแล้วก็จะอ่อนแอมาตั้งแต่เด็กใช้ชีวิตลำบากลำบากอะไรนิดอะไรหน่อยก็จะเหนื่อยอย่างเงี้ยเนาะ จนมาวันเนี้ยมาได้เทคโนโลยีช่วยก็ต้องขอบคุณนักวิทยาศาสตร์อันเนี้ยคือ จิตที่ถูกพัฒนาสมองที่ถูกพัฒนาก็จะมาคิดค้นงานวิจัยเรื่องของ anti aging เรื่องรักษาซ่อม DNA โดยไม่ต้อง ทำให้เราเนี่ยบาดเจ็บตอนเราดำรงอยู่เนาะ ร่างกายของเราเหมือนรถอะทุกคนถ้าเรามีน้ำมันที่ดีนะ มีสารอาหารที่ดีช่วยเหลือเรา มันก็จะช่วยทำให้เราอยู่บนโลกนี้แม้จะเป็นชั่วคราวแต่มันเป็นชั่วคราวที่ทำประโยชน์ได้เยอะแล้วเราไม่ต้องมันเหนื่อยเยอะนะคะ ส่วนอีกอันนึงก็คือเรื่องของจิตเนาะ อันนี้เป็นองค์ความรู้เรื่องจิตเนี่ยก็สำคัญทุกคนจิตการพัฒนาจิตเนี่ยนะ มันทำให้มนุษย์เนี่ยสามารถที่จะเป็น เขาเรียกว่าเหมือนในอริยสัจสี่นะ มนุษย์กับสัตว์มันต่างกันตรงที่ว่ามนุษย์เนี่ยสามารถที่จะเข้าถึงสภาวะนิพพานได้ซึ่งสัตว์มันทำไม่ได้ สมองของสัตว์เนี่ยมันมีสัญญาเหมือนกันแต่สัญญาของมันเนี่ยสั้นๆสัญญาของมันเนี่ยโดยปกติถ้าใครเป็นชาวพุทธเนาะชาวพุทธก็จะสอนเรื่อง รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณตัวสัญญาเนี่ย ลักษณะมันก็คือจำได้แล้วก็หมายรู้ แล้วก็จำในอารมณ์ด้วยแต่สัตว์มันจำในอารมณ์ไม่ได้นะคำว่าจำในอารมณ์ในที่นี้คือว่า จำได้ถึงสภาวะอารมณ์เนี้ย แล้วก็จะได้เข้าถึงอารมณ์นี้ได้ง่ายสมมุติเราฝึกสมาธิแล้วเราเข้าฌานเนาะเราก็จำในอารมณ์ฌานนี้กับอีกแบบนึงเราจำในอารมณ์โกรธได้เราจำได้แล้วเราจะไม่เอาอีกแล้วคนที่จะสละความโกรธหรือไม่กลับเขาเรียกว่าอาการไม่คืนกลับไม่กลับกำเริบเนี่ย มันต้องมีตัวนี้ทุกคนตัวรู้จำต้องจำให้ได้พอจำได้ปุ๊บมันไม่เอาแล้วจิตมันฉลาดแล้วไม่เอาดีกว่าอารมณ์โกรธอารมณ์เกลียดมันโอ้โหมลภาวะ เป็นพิษมากเลย อันเนี้ยผ่านขั้นหนึ่งแล้วนะส่วนไปอีกขั้นหนึ่งจำในอารมณ์ของความปิติเบิกบาน ซึ่งอันนี้มันก็เป็นเรื่องของ จริงๆมันก็เป็นความปรารถนาหมดแหละแต่ว่าเราต้องตามลำดับขั้นนะอย่าเพิ่งไม่ต้องการอะไรเพราะมันต้องผ่านก่อนนะคะเหมือนคนแบบไม่อยากรวยอย่างเงี้ยก็เลยไม่ต้องหาเงินหาทองไม่ใช่ เรามีหน้าที่เรียนรู้แต่ไม่ยึดติดยึดมั่นนะเหมือนเราจะเข้าฌานเนี่ยเรารู้แล้วฌานหนึ่งฌานสองอ๋ออารมณ์ความรู้สึกมันเป็นเงี้ย แต่จริงๆทิ้งมันให้หมดอะ แต่จะกว่าจะถึงทิ้งอะต้องไปรู้ก่อน <laughs> 1 2 3มันเป็นยังไงอะไรเงี้ยเนาะอ่ะเลยยาวมาถึงตรงนี้เลยอ่ะสรุปนะทุกคนเกี่ยวกับเรื่องอาหารกรดด่างทุกคนก็ ถ้าเรากินอาหารด่างเป็นหลักนะมันจะดีต่อร่างกายของเราวันนี้น้ำพริกของเนก็อาจจะ จืดชืดไปหรือเปล่าแต่ว่าอันนี้เนจะเอาไปแช่ตู้เย็นไว้แล้วก็มากินแล้วเวลาเรากินอันนี้เป็นผักออร์แกนิกนะทุกคนเวลากินน้ำพริกก็ไม่ต้องกินข้าวก็ได้นะ ยัดเข้าไปในนี้ มันเนี่ยยัดเข้าไปนะ แล้วเราก็กินเนี่ยวิธีกินน้ำพริก เราก็มีผักแก้ม อันนี้คือผัก Watercress อันนี้ปลูกเองทุกคนใบใหญ่มากเลยเพราะว่า เขามีความสุข ใหญ่เนี่ยเวลาเนี่ยเราก็นั่งกินของเราไปเรื่อยๆทุกคน นั่งเคี้ยวไปเรื่อยเนี่ย ส่วนอันนี้เป็น มะตูมแขก มะตูมแขกนี่แก้ปวดท้องดีมากเลยนะคะ มันจะฝาดฝาดนิดนึงเนาะ นี่แหละแล้วทุกคนตำน้ำพริกนะ แล้วหาผักมาแกล้ม ทำน้ำพริกที่แบบว่าแม้แต่กินเล่นยังกินได้อะอาหารที่เป็นยาเนี่ยเพราะเราไม่ใส่น้ำตาลไม่หวานจ้าจ้าแต่เราได้ สารอาหารเนาะประมาณนี้นะ เดี๋ยว เนี่ยก็จะตัดต่อคลิปวิธีทำน้ำพริกเทมเป้ให้ทุกคนเพื่อทุกคนจะได้กินอาหารเป็นด่าง นี่ดอกอัญชันก็ปลูกเองนะคะเนี่ย กินได้หมดนะจริงดอกชบาใครมีที่บ้านเนี่ยปลูกเองกินได้นะทุกคน นั่งกินผักไป เสร็จแล้วสักพักกินโปรตีนคน สักพักก็ เม็ดสีเหลือง Nrf 1 Nrf 2 Hawthorn นั่นน่ะทุกคนส่วนน้ำมันมะพร้าวเนี่ย ช่วงเช้าเนี่ยจะกินน้ำมันมะพร้าว ประมาณ2ช้อนโต๊ะ ซึ่งใครที่เป็นโรคสมองกินได้ถึง7ช้อนโต๊ะนะ แต่ต้องค่อยๆกินนะทุกคนเพราะว่าน้ำมันมะพร้าวเนี่ย เห็นเขาเป็นมันๆอย่างนี้แหละกินแล้วคอแห้ง ที่เขามาทำ oil pulling อะเนาะ น้ำมันเนี่ยมันไป ไล่น้ำมันของเสียออกจากร่างกายน้ำมันดีนะทุกคน โอ้อร่อยมากเลย เดี๋ยวทำคลิปรีวิวสั้นๆไว้ให้นะวิธีทำนะคะ อ่ะ วันนี้อยากจะมาไลฟ์เพื่อเรียกอัลกอริทึมของ Facebook เพราะเวลาไม่ไลฟ์แล้วมันเหมือนแบบ Facebook ชอบปิดกั้นนะก็เลยต้องออกมาไลฟ์ทุกคน กินน้ำพริกกัน เทมเป้ ยิ่งกินยิ่งอร่อย กินไปเรื่อยๆเดี๋ยวนี้จะขออนุญาตไปละ ส่วนนี้แหนมเห็ด แหนมเห็ดนี่ก็อร่อย อร่อยตรงมันเปรี้ยวอ่ะ แต่อันนี้เนี่ยซื้อเขา แต่เนี้ยมีวิธีเวลาน้ำพริกเปรี้ยวอ่ะมันอร่อยเนาะ แต่ถ้ามันจืดชืดซะเลยมันก็ไม่มีรสชาตินะทุกคน ซึ่ง ญาติคุณอาเขาดองหน่อไม้เปรี้ยวมาให้ดองแบบธรรมชาติแต่พอเข้าที่แล้วก็อร่อยมาก อัปแดปได้ นั่นแหละมันก็อร่อย ขออนุญาตไปก่อนนะคะ ถ้าขยำข้าว แนะนำให้เอาข้าวอ่ะคนเป็นเบาหวานไม่ควรเอาไปขยำข้าวเนาะ ที่เนะนั่งกินอย่างเงี้ย คนเป็นเบาหวานเนี่ยกินได้ถ้าเป็นสายพืชเนาะ หรือคนเป็นโรคไตกินอย่างเงี้ย เพราะเบาหวานเนี่ยต้องไปลด ข้าวนะคะ แต่ถ้าจะกินข้าว เน้นกินข้าวที่แบบอย่ากินเยอะอะทุกคนกินแบบ ปริมาณพอดีเนาะ แล้วคนเป็นเบาหวานเนี่ย ควรจะเน้นน้ำมันดีอะค่ะกินน้ำมันดีและโปรตีนให้ถึง แล้วเดี๋ยวร่างกายเราก็จะดีมาก เนี่ยถ้าทุกคนมานั่งแบบนี้นะทุกคนจะรู้ว่า เทมเป้อร่อยมันมีจริงนะคะ <laughs> โอเคบ๊ายบายนะ เดี๋ยวจะไปทำคลิปรีวให้เอา